จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน ไลน์ แอดได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ มาเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel inat เก้าสิบสี่ กับ fifa 16 Road to Glory ของผมในตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ผมชนะมา สอง เกมรวดใน Division แปด ยังเหลืออีก แปด เกมนะครับผมใน Division นี้ แล้วก็อีก แปด เกมที่ผมเหลือนี่นะครับ ผมต้องการ สิบห้า แต้ม ถึงจะได้เป็นแชมป์ Division แปด แล้วก็ สิบสอง แต้มถึงจะเลื่อนชั้นไป Division เจ็ด นะครับ แล้วใน episode นี้นะครับผมเรามาเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กันเลยดีกว่า ปีกซ้ายนะครับผมมีมาเทียลกองหน้า รัชฟอร์ด ปีกขวา เดพาย Rooney มัตตา ชไวน์สไตเกอร์ ลุคชอ เดลี่บลิน คริส มอลลิง แอนนา วาเลนเซีย เฮ้ยไม่ใช่แอนนา อันโตนิโอ วาเลนเซีย แล้วก็ ดี เค อาร์ อยู่ในโก รัชฟอร์ดกับ ดี เค อาร์ เอ่อแล้วก็มาเทียลฟอร์มขึ้นนะครับให้แมนยู มาเลย โอเค บ้านของแมนเชสเตอร์นะครับโอลด์ทราฟฟอร์ด เรามาสู้กับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ รัชฟอร์ดนี่ ที่จริงผมไม่อยากเล่นเขา แต่มันฟอร์มดีอะก็เลยต้องเล่น เอาโอ้โอ้โดนแน่ โอ้โหโอแบมียัง ทำไมแมนยูไม่เก่งเลยวะ เพลย์ดีมาก มาเที่ยว มาเที่ยว โอ้โห attack ครั้งแรกนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ อันตรีมาเทียว ก็ต้องอย่างนี้ ฟอร์มดีมากเลยครับตัวนี้ ในหลอกดีนะหลอกสวย dribbling มันเก่งอยู่ครับ เราก็ยิงก็ต้องเก่งอยู่แล้ว โอ้โห มึง โอ้ โอ้ my god เขาหลุดไปแบบง่ายๆเลยอะคริส มอลลิงนะเว้ย ผมมี มาร์คัส โอ้ ทุเรศว่ะ เจ็ดสิบเอ็ดอะเรตติ้ง ออฟไซด์ดิจาน จานไม่ off เหรอครับ ไม่ off ได้ยังไง เดลี่บลิน เชียด ไปเลย แมมฟิสเดพาย โอ้โหมึง เดพายเฮ้ย รัชฟอร์ด โอ้โห Rooney โอ้โหเวง Rooney ครับ เมมฟิส โอ้โห มาร์คัส รัชฟอร์ด no โห ชไวนี่ เปิด รัชฟอร์ดสวยงามต้องอย่างนี้ครับมาร์คัส รัชฟอร์ดชไวนี่ยิงโดนบล็อก เด้งมาให้เมมฟิสเดพายเปิดมาเลยครับแล้วก็ง่ายๆครับ เฮ้ย Rooney โอ้นึกว่าเข้าครับ Rooney Rooney พลิกมา Rooney ข้างซ้ายโอ้ โอเคครับผมครึ่งสองผมเปลี่ยนตัวนะครับเอาอัดนันยันไซแล้วก็อาดาเฮเลราลงแทนมาร์คัส รัชฟอร์ดแล้วก็ใครคนนึงวะเดอะพายครับ ไปเลยครับควันมัตตา โอ้ยจานเวง Rooney ต้องยิง โอ้ย เฮ้ย เอา สวยงาม เวง Rooney อาดาเฮเรราเวง Rooney Rooney ครับผมอีกแล้ว สวยงาม rage quit เลย rage quit ไปเลยโอเคเกมที่สองอุ้ยโอทรัฟฟอร์ดครับ แมนยูสู้กับลิเวอร์พูล Rooney สวยงามโอ้โหมินิเล เอ้า เฮ้ย ได้อยู่มาเที่ยว โอ้ no มาตา โอ้โหย อุ้ยชวายนี่ชวายนี่ รัชฟอร์ด โอ้โหเด็กวัยรุ่นครับรัชฟอร์ดสวยงาม ผมก็ยิงไปมั่วครับมั่วครับนี่เลยแต่เข้าครับมาร์คัส รัชฟอร์ด เออสวยงามคริสมอลลิงต้องอย่างนี้ Rooney Rooney ลูกลูกพ่อ Rooney แข็งแรง โอ้ยใครวะ เนธานเนียลไคลน์ มาตา โอ้ยมินิเลปัดครับ ปั่นสวย เชียดดานิเอลสเตอริจ ไอคนนี้เก่งครับ โอเค โอเค ครึ่งแรกจบไปละหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้ โอเคครับ ครึ่งสองผมเปลี่ยนตัวครับ เอาอาดาเฮเรราแล้วก็มอร์แกนชไนเดอร์ลิน ลงแทนแอร์รัชฟอร์ดแล้วก็ บาสเตียนชไวน์สไตเกอร์ โอ้ shit สวยงาม โดนบอล โดนบอลจาน ลิเวอร์พูล แพ้ยูโรปาลีก โอ้ shit มันเอาแบนแท็กเคมาป่ะน่ะ อ๋อ ไม่ใช่ครับสตูริช โอ้มันดูมันเล่น defense นะ มันเล่น defense โอ้โหชไนเดอร์ลิน ทำไมยิงอย่างนั้นอ่ะ อ๋อ บล็อกครับ โดนบล็อก โอ้โห ฟาวไป โอเค โดนแน่ ลูกนี้ โอเค มาเชียว โดนแน่บอกแล้วครับ อันโตนีมาเทียวสองประตูต่อศูนย์สู้กับลิเวอร์พูล ในดิวิชั่นแปดนะครับ เราต้องการแต้มอยู่ตอนนี้ เยี่ยม เอา Rooney ยิง โอ้ อ้าวรู้ทัน ปุ๊บ โอ้ยเสียบ โอ้โหดีพายครับดีพาย เมมฟิสเดพายหมุนแต่มันเสียบเนี่ยถ้ามันไม่เสียบมันก็ได้บอลเลยนะแต่มันเสียบ สวยงามเลย มันต้องยิงเฮ้ยไม่ยิงว่ะ โอเค โอเค สวยงาม สวยงาม Rooney โอ้โหสุดยอด Rooney Rooney ครับ โอ้โหยิงครั้งแรกของมัน โอเคครับผมเกมที่สองนี่ชนะสี่ประตูต่อศูนย์ลิเวอร์พูลเงียบเลยครับแพ้ยูโรปาลีกแล้วก็มาแพ้ฟีฟ่า สู้กับแมนเชสเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมมี สิบสอง แต้มละ ต้องการอีกแค่ สาม แต้มถึงจะได้เป็นแชมป์ของ Division แปด นะครับ เดี๋ยวมาดูกันคราวหน้าว่าผมจะเป็นได้หรือไม่ ก็เหมือนเดิมนะครับ อยากดูทีมอะไรใน episode ตอนหน้านะครับ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลย ผมทำไปแล้วนะครับ เชลซี เลสเตอร์ บาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ทีมอื่นๆ แล้วก็มันยูอ่ะห้าทีมนะครับ ทีมอื่นๆหลังจากนี้อะไรก็ได้นะครับลิเวอร์พูลแอนไบร์นมิวนิกอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วแต่ครับก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่าง อย่าลืมด้วยนะครับ ก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ด้วย แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้นะครับ ถ้าอยากติดตาม FIFA สิบหก วิดีโอของผมในตอนต่อๆไปกันได้ แล้วมาพบปะกับผมได้ที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างเลย แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้โห